โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็จากช่อง Earth Rua Keyboard นะครับผมวันนี้ก็จะมีแผนมาแกล้งดนัยนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเล่น Minecraft กับดนัยมานะครับก็คือเราแบบว่าสร้าง map สร้างอะไรปกติเล่นด้วยกันนะครับทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับทำไมผมถึงอยากแกล้งดนัยนะ เหตุมันเกิดที่ว่า มีวันหนึ่งเนี่ยเราก็ผมก็สร้าง map เล่นกับดนัยปกตินะครับก็สร้างบ้านสร้างอะไรไป คือเรามาเจอหมู่บ้านนะครับนะมาสร้างบ้านใกล้ๆแถวๆหมู่บ้านนะ ซึ่งเราก็อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งนะครับบ้านหลังเนี้ยเราก็อยู่ด้วยกัน2คนนะครับนะ แต่มีวันหนึ่งดนัยเนี่ยชวนผมไปลงถ้ำนะครับ ชวนไปลงถ้ำแถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละนะครับ ลงไปแบบลงไปลึกมากเลยนะครับนะไปเจอเพชรเจอเหล็กเจอแร่อะไรต่างๆมากมายนะครับ ทีนี้พอลงถ้ำเสร็จเนี่ยดนัยเนี่ยตัดสินใจที่จะอยู่ในถ้ำต่อนะครับแต่ส่วนผมตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่บ้านนะ กลับมาอยู่บ้านที่เราสร้างด้วยกันนะครับนะเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ของเต็มของอะไรประมาณนั้นนะผมก็อยากมาเก็บของที่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ด้วยความที่ดนัยมันอยู่ต่อนะครับมันอยู่ในถ้ำต่อทีนี้มันก็หาทางขึ้นไม่ได้นะ พอมันหาทางขึ้นไม่ได้มันก็แบบขุดขุดขุดไปเรื่อยๆไปเจอทางออกนะครับนะซึ่ง พอไปเจอทางออกปุ๊บมันก็แบบว้าวเลยนะครับทำเลแถวนั้นมันก็น่าจะดีสำหรับมันนะครับนะมันก็เลยแบบว่า เฮ้ยสร้างบ้านใหม่ตรงนี้อีกดีกว่านะครับ ทีนี้พอมันสร้างใหม่เสร็จแล้วนะครับ มันก็ดูถูกบ้านผมนะครับดูถูกบ้านผมว่าเอ้ยบ้านนั้นเนี่ยมันกากอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับหลักฐานที่ผมอัดไว้นะ น
มา
ายจะไม่กลับมาบ้านหลังนี้จริงๆเหรอ
อาจจะกลับไปอาจจะกลับไป จะกลับไปเยี่ยมบ้านแบบ กลับไปเยี่ยมบ้านคนยากจนหน่อยนะ
<laughs> แกดูถูกบ้านฉันก็ไป
กลับบ้านไปเคาะบ้านมันดีกว่า
<laughs> เฮ้ย แล้วแกบ้านหลังนี้แกอุตส่าห์สร้างมานะเว้ย
มันไม่ใช่บ้านฉันอีกต่อไป
ไหนไหนไหน แกลองพูดสิว่า บ้านฉันมันทำไมนะ
บ้านแกมันซอกหนู รับความจริงไปเถอะ
นะก็ประมาณนี้แหละครับหลักฐานที่ผมอัดไว้ก็เลยแบบว่าเย่ ผมก็เลยอยากแบบอยากแกล้งมันสักหน่อยนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะแกล้งมันเนี่ยก็คือผมจะใช้ command นะครับแต่เป็น command ที่ผมไปดูใน YouTube มาแบบไปดูช่องอื่นมานะครับก็คือ เขาจะเซตให้ snowball มันปาออกไปแล้วระเบิดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะไปบึ้มบ้านมันเลยนะครับ เฮ้มันดูถูกใช่ไหมนะเจอกันนะครับนะ <laughs> ต้องมันมากแน่ๆผมอยากจะดู reaction ของดนัยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะประมาณนี้แต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ พาไปดู command ที่ผมเซตไว้ก่อนนะครับไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาcopy world ไว้ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวนี่อันนี้คือ map หลักนะครับเดี๋ยวผมจะ copy ไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยว copy เดี๋ยวพาไปดูที่ผมเซตฉากเอาไว้ก่อนนะครับนะโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดู command ก่อนนะครับนะเดี๋ยว พาไปดู command เดี๋ยวผมจะปรับเป็นในนี้ก่อนนะครับ ปรับเป็นโหมด creative ก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมจะ warp ไปหาบ้านดนัยเลยนะครับที่ดนัยมันสร้างเอาไว้นะแต่จริงๆมันสร้างยังไม่เสร็จหรอกนะครับแต่ว่าผมรีบไงผมอยากบึมบ้านมันนะครับโทษฐานที่มาแบบ มาดูถูกบ้านที่ตัวเองสร้างขึ้นแล้วก็ทิ้งให้ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ warp ไปบ้านดนัยเลยนะครับนะซึ่งพิกัดบ้านดนัยผมก็จดไว้ในมือถือแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะ ไปกันเลยไป โอเคครับ teleport มานะครับนี่นะครับบ้านดนัยมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับนะมันก็แบบว่า ไปลงถ้ำลงอะไรมามันก็เอาหินดำหินอะไรมาตกแต่งบ้านนะครับซึ่งไอ้ไม้นี่ก็เป็นไม้ซากุระนะครับที่มันปลูกเอาไว้นะประมาณนี้นะครับ นี่แหละ ครับบ้านหลังนี้แหละก็คือเป้าหมายของเรานะครับถึงแม้มันจะสร้างไม่เสร็จก็ตามนะ ซึ่ง command ที่ผมจะใช้แกล้งดนัยเนี่ยผมก็เซตไว้ในตรงนี้แล้วนะครับนี่ผมแอบมา set command ไว้ตั้งนานแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะปกปิดไว้ก่อนนะครับไปดูนะ ขอ ปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดนัยมันเห็นนะโอเคประมาณนี้ครับนะผมก็เซตไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนนะครับนะซึ่งพิกัดบ้านผมก็จดเอาไว้อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผม warp กลับบ้านก่อน โอเคครับตอนนี้เรา warp กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไป ล่อให้คุณดนัยเข้ามาเข้า map กันดีกว่าครับไป เดี๋ยวผมจะโทรหามันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ก่อนที่ผมจะโทรหามันนะครับ คือชื่อ map เนี่ยมันเป็น map ที่ copy เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะ เปลี่ยนชื่อเป็น ให้มันคล้ายๆกันนะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเปลี่ยนชื่อ map เรียบร้อยนะครับนะ ผมจะไม่งงแน่นอนนะครับเพราะว่าผม เปลี่ยนชื่อตัว C ใหญ่กับตัว C เล็กเอาไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ โทรหาดนัยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหลอกล่อให้ดนัยเข้า map นี้ให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปโทรหาดนัยกันเลย
มามา
โอเคดนัยมาโอเคมาละ
อืม
โอเคเดี๋ยว มาเราเข้าแมปละ มาเลยมาเลย
<laughs> เฮ้ยเออ แล้วจะมาเอ๊ะว่าเองจะมาหาเราดีไหม
ให้เราไปหาด้านในเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราบอกพิกัดให้
โอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยว ไปหนึ่งวันหนึ่ง เราเดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้เดี๋ยวเราอยู่บ้านแป๊บนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราค่อยจะไปเดี๋ยวเราค่อยจะไป
ได
เออแต่เข้าแมปมาก่อนเถอะ
เออ โอเคกันนะครับกันนะครับเหมือนเราลงรีซอสมั้งแล้วมันรีซอสแปลกมันบั๊กเออ
อ๋อ
แล้วหลังแม่งขาวๆอ่ะแล้วแม่งก็แสบตามากเลยมันตอนแม่งเล่น
เสียบตาเลย โอเคมาใช่ไหม
ใช่เป็นนะ ขออนุญาต อุ้ยอุ้ย นี่ อืม
เอา ตอนนี้ตอนกลางคืนนะ ซอมบี้เกิดอะ
ใช่ ใช่ใช่ แม่งเกิดเพี้ยนพลาดหมดเลย
อ๋อ
นี่ขออนุญาต คือไปนอนแป๊บนึง
โอเค
อืม อืม
นอนนอนนอนไหมนอนไหมหรือว่าไง
เนี่ยเรานอนแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
แม่งเกิดกันมั่วหมดเลย
เอาเกิดมั่วเลย
ขนาดขึ้นมาแม่งยังแย่เลย เอ้ย พอดีเราก็บอกแล้วเหมืองบ้านเราด้านล่างตอนนี้แม่งรวยมากเลยนี่คือเรายังสำรวจไม่สุดเลยเราแค่ลงไปแค่ไม่กี่วาเอง
จริงเหรอ
ก็เจอแบบเหล็กมาเยอะมากเลยแต่ก็รอฟอร์จูนเนอร์ทีเดียว
เอาละ
ใช่ เราแค่ต้องการเหล็กนิดหน่อยนะครับว่า เราจะเดี๋ยวว่าจะพัฒนาฟาร์มเหล็กอะไรนิดๆหน่อยๆ
Nope.
เออเองมีลาวาใช่ไหม
มี
เอองั้นเราขอลาวาสัก มันทำยังไงวะเนี่ยเออสักสองถังแล้วกันนะ
อืมอืมอืม
อืม เออเออเองที่เผาเหล็กมัน ไม่น่าจะทันละ
<laughs> เอาละเอาละ
แม่งว่าจะแรกว่าจะทำที่เผาเหล็กเลยแต่นี้แม่งขี้เกียจทำแล้ว
อ๋อ
เหี้ยอะไรวะ
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
แกเล่นถ้าแกเล่นเหลี่ยมอะไรแล้วก็นะ
เรียกมาเลย
ยา เออ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า แล้ว
ฮะเป็นไร
เอ้าเดี๋ยวแมปมันไม่โหลดเหรอ
ฮะ ทำไมเป็นไร
หลังคามันหายเป็นรูเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่เหมือน creeper ระเบิดอะตอนคืนแล้ว
เอ้า
ตอนคืนแล้วก็นอนแล้วใช่เหรอวะ
เอ้า แม่ไม่โหลดเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เว้ยแล้วก็ตอนคืนแล้วก็นอนแล้วนะ มันต้องไปนอนก่อนนะซอมบี้มันไม่น่าจะเกิดตอนนั้นได้
เอ้า creeper มันจะระเบิดแบบ creeper ระเบิดเหรอหรือว่าไง
ไม่ตอนเดินเข้ามามันยังอยู่ปกติเออ
เอ้า
เอ้า
สีมันที่เคยเล่น
ไป งงเลย
เอ้า
อ๋อ
อืม
อืม เต็มเลย
เอ้า
หึอะไรอะ อะไรอะไร
เอ้าเมื่อกี้เนี่ยอะไรระเบิด เนี่ย creeper แน่ๆเนี่ย
creeper เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวขอเช็คไปนึงขอเดินเช็คไปนึง บนหลังคาบ้านเรามันมี creeper ป่าวะ
เอ้า
มันพี่ติดไม่ลอยอ่ะ
เออเนี่ยมันก็ตอนเช้าไม่น่าจะมีนะเราอยู่ทุ่งดอกไม้อะ
เอา creeper มันไม่ได้ไหม้แดดนะเว้ย
เอออันนี้ก็จริงนะ creeper มันไม่ได้ไม่แดด
เออ เออมันไม่ได้ไหม้แดดนะ
เออว่ะ โทษทีไงพอดีมีเกาะดีนะเมื่อกี้แม่งไม่ได้ขนาดที่แบบตัวระเบิดแรงขนาดนั้น
จริงเหรอ
โอ้โหแล้ว
อื้อหือพี่กระหล่นลงด้วย
ต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะ
ไฟ ด้านใน
โอ้ย
ด้านในว่าบ้านใครฮะ เคยแกว่าบ้านใคร
ว่าบ้านแกแต่ฉัน
แกว่าบ้านใครฮะ
ได้ ได้ได้ได้
แกว่าบ้านใคร คิว
อ้า
นี่ไงนี่ไง
ว ได้โอ้ยดูดิ
แกว่าบ้านใคร
และประเด็นคือเราไม่ได้ save บ้าน
อ้าว
โอ้โห
ไม่ได้สิ
โอ้โห
เห็นชัดๆเลยคืออะไรไงที่ระเบิด
แต่ไหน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  แต่ไหนแต่ไหนแต่ไหน
ไม่เว้ย
แต่ไหน
คือประเด็นคือเองระเบิดเตียงเราเว้ยเอิร์ธ
แต่ไหนแต่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไหนไหนไหนฟัง
โอ้โหแม่บ้านหายเลย
ฟังฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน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 ใจเย็นๆฟังก่อน
บ้านหายเลย
อ่ะฮะแกแหไม้หมดแหไม้หมดแหไม้หมด
หมู
ไม่เป็นไรวะสร้างใหม่ก็ได้
ฟัง นี่
แม่ง
นี่เป็น world ที่
พี่ซีสร้างเป็นด้วยเหรอบ้าน
ไหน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 ฟังก่อนฟังก่อน
เอาว่าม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 าว่าอะไรว่ามาว่าให้หมด
นี่เป็น world ที่เราก๊อปปี้ไว้
แม่ง ก็ฉันว่าบ้านแกแต่ฉันก็ไม่ได้ไประเบิดบ้านแกไง
ได้ได้
ได้
เชื่อ
ได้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 
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
คิปเปอร์นั่นแหละ
ถ่ายคลิปอยู่ด้านใน
เห็นชัดๆเลยคือ
นี่แกเนี่ยนะ ได้เลยได้เลย
ออกออกออกอันนี้เป็น map ที่เราก๊อปปี้ไว้ เพื่อมาแกล้งดนัยโดยเฉพาะเว้ย
นี่แกเล่นจริง
เออ เพื่อมาแกล้งดนัยโดยเฉพาะ
ๆก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่แม่งบ้านแม่งหายไปไหนทีนี้ creeper ก็ไม่น่าใช่นะ นอนไปแล้วนะ
แกว่าบ้านใครฮะ เออ
อืม
คิ
อืม
ว
ได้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 
แกว่าบ้านใครไหนพูดใหม่อีกทีสิ เฮ้
บักคนจนมันเอาแล้ว
ย เฮ้ยคนจนงั้นเหรอฮะ
นั่นจริง
ดูสภาพบ้านแกสิ
อู้
ไม่เหลือขี้
แล้วไม่ใช่อะไรเลย
ออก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 อันนี้เป็น map ที่เราก๊อปปี้ไว้ ไม่ใช่ map จริง
อือหือ ดีแล้วแม่งหมดกับป๊อปปี้ใจแล้วแม่งศูนย์สลายเลยเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห โอ้ยเราไม่คงไม่กล้าเราคงไม่กล้านี่ขนาดนั้นหรอกเราก็เข้าใจอยู่ว่ามันสร้างนานนะเนาะ
แล้วแบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เรา
เออเมื่อกี้ประเด็นคือ
แบบ
ทั้งเพชรทั้ง redstone แม่งกระเด็นแม่งต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราแคปไปเดี๋ยวเราแคปไปดู
มามามา
ในที่สุดพวกเราก็
เว้ย
โอเคโอเค
เห็น
เดี๋ยวเราแคปไปดูว่าเราแม่งไอ้นี่เว้ย แล้วแม่งมา set command เอาไว้เว้ย
อี
command แถวแถว
มาอะไรวะ
โอ
command block ใต้
ดี
เอ้า
กล่องด้านในอ่ะ
โอ ดี
แล้วทำไมเราไม่เห็นวะ
โอ
<laughs> เราฝังดินไว้ไงใครจะไปโชว์ให้เห็นเหรอเออ
ดี
ไม่แล้วบนหลังคาเออมันเห็นได้ไงวะถ้ามันบนหลังคาเราก็เห็นนานเลยนี่อะไรม่วงๆอ่ะ
ฮะ
Three, two,
ไม่เรา
one.
ฟังนะฟังให้ดีนะ
อ่าอ่า
เราสร้าง command ให้เราปา snowball แล้วมันระเบิดด้วย
อ๋อ
<laughs>
แม่ง
อี
ไม่แปลก
ว่า แกว่าบ้านใครฮะ
อี
เอาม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 าเอาไอ้เอาไปเอาไปเนี่ย
เฮ้ ย ออกแล้วออกแล้วแป๊บนึงนะ
โอเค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 
แป๊บนึง <laughs> แหลกเลย
ไปเลยไปนอนแล้วละ
คอมแหลกเลย
อันนี้พี่จะเลิกเล่นแล้วเนี่ยพี่จะเล่นละ
นั่น เฮ้ยนั่นไหน
ว่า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 
เฮ้ย ก็ วันหลังเนี่ยก็ อย่ามาดูถูกบ้านฉันนะ
ดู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 
ทดเท
แม่หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
เฮ้ยแกบังอา
นี่แสบจริงๆแสบจริง
จมาด่าบ้านแอดมินเหรอวะฮะ คิว
ๆแอดมินแม่งลงมาแกล้งกูแล้ว
เฮ้ย โอเคก็เอาเป็นว่า
ถือว่าแกล้งได้แบบ แกล้งได้แบบโอ้โหแม่ง
เฮ้ย ตอนไหน งงเลย creeper เฉย คลิป
ไม่เว้ย เออเดี๋ยวไปเองพูดมาเองก็ถูกนะแบบเออ
เออ
creeper มันก็ไม่ได้โดนแบบแดดเผาไงเออเราก็คิดว่าเออน่าจะใช่ creeper แน่เลยถ้าว่าเออถ้าเองแบบมาวางระเบิด
เออ
ตอนแรกคิดว่าเองมาวางระเบิดก็ไม่น่าใช่มั้งเพราะถ้ามันเป็นวางระเบิดแล้วก็เห็นอยู่แล้ว เออแต่นี่คือแบบแม่งไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยเว้ย
เออตอน คือแผนเนี่ยเราแม่งคิดมานานแล้วเว้ยคิดมาแบบยาวนานมากว่าจะแกล้งนายแบบนี้สักที นะ
อ๋อ
แบบแต่ว่าแบบก็ copy world ไว้สักหน่อยก็คงไม่กล้าแกล้งแบบว่า map จริงหรอกนะ เออ
อืม
แบบว่า
แม่งใจแม่งสลายเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยตอนแรก เมื่อนานมาแล้วเนี่ยเราว่าจะแบบว่าแกล้งนายเล่นๆนะแต่ว่าโทษฐานที่แกมาด่าบ้านฉันก็
อืม
<laughs> ก็เอาแม่งสักหน่อย
เฮ้ยแม่ง ว่าแกสำเร็จแล้วกัน
เออ
ทำให้ฉันแม่งหน้ามุ่ยได้ขนาดนี้
เออโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะครับวันนี้ก็แกล้งคุณนายได้สำเร็จแล้ว นะ
สำเร็จไปแบบ
สวยครับ GG ครับ
โอ้สำเร็จเลยนะ
ก็
อืม
แกล้งกันขำๆนะครับแล้วก็ โทษฐานที่นายมา
เนี่ย
ด่าบ้านผมนะครับ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องอาจจะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับ การแกล้งคุณดนัย
มัส
<laughs> นะครับก็คุณดนัยก็ หัวร้อนตามที่ <laughs> คาดเอาไว้ นะ
แม่งแบบแทบระเบิดออกมาเลยเว้ย
เออ เราว่าแล้วแม่งต้องเป็นแบบนี้ <laughs> เราอยากเห็น reaction ดนัยว่ามันจะเป็นยังไงไง
ไม่
อ๋อ
เออ
เคเคเค
โอเค
แกล้งได้ดีแกล้งได้ดีแกล้งได้ดี
โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ แล้วไงไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมแกล้งคุณดนัยเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
คอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาเลยครับ
โอเคโอเค
พวกเราแบบตอบเสมอนะตอบเสมอ
โอเค โอเคขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ ไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม